โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะ วันนี้พบกับผม Sonic Gamer นะเราจะมาสอนทุกท่านนะครับ ดูวิธีการดูโปรเซสเซอร์และการ์ดจอนะครับ ในคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ โดยไม่ต้องเปิดเคสนะครับผมขั้นตอนแรกครับไปที่ This พี ซี ครับ เราจะดูโปรเซสเซอร์กันก่อนนะครับ คลิกขวานะครับที่ Pro Property นะครับอ่ะให้ไวเลยครับ แล้วก็ค้าง <laughs> นะครับ มีนิดหน่อย อ่า นี่ก็คือโปรเซสเซอร์ของท่านนะครับ นี่ครับตรงนี้ แรมแปดกิก นี่ครับ แล้วก็ Windows สิบ Pro ดูได้ตรงนี้ครับ จากนั้นเราจะไปดูการ์ดจอของเรานะครับผม ไปดูที่ Device Manager Manager เออ นั่นแหละครับ จากนั้นนะครับให้คลิกตรง Display นะครับ Display อ่า มันก็จะบอกการ์ดจอของคุณละ นี่ก็จะเป็น Radeon นะครับ รุ่น ห้าแปดศูนย์ นะครับสำหรับใครที่เป็น Basic นะครับ ตรงนี้ยังเป็น Basic ให้ไปลงหรือว่าอัปเดต driver นะครับ อ่าสำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม สวัสดีครับ